อ่ะเริ่ม
เรื่องที่ห้า การพูดโน้มน้าว การพูดโน้มน้าวเป็นการชักจูงให้ผู้
การพูดชักจูง
เป็นการพูดชัก การพูดชักจูงให้ผู้ฟังเชื่อถือมีความคิดเห็นคล้อยตามผู้พูด หรือปลุกเร้าอารมณ์ของผู้ฟังให้เกิดความฮึกเหิม เกิดกำลังใจในการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง หลักการโน้มน้าว
หลักการพูด
หลักการพูดโน้มน้าว หนึ่ง การเตรียมตัวในการพูด เตรียมเนื้อหาจะพูดประเด็นใดบ้าง มีรายละเอียดข้อมูลซึ่งเป็นข้อเท็จจริง วางโครงเรื่องโดยโดยลำดับเนื้อหา ซึ่งเป็นเหตุเป็นผล เพื่อชี้แจงให้ผู้ฟังเข้าใจง่ายไม่สับสน สอง การใช้ภาษา ผู้รู้จักเลือกสรรถ้อยคำมาใช้ให้เหมาะได้เหมาะสม สื่อความหมายชัดเจนตรงประเด็นใช้ภาษาเชิงเสนอแนะ เสนอเสนอแนะขอร้อง วิงวอน หรือกระตุ้นความสนใจ ไม่บังคับขู่เข็ญ ซึ่งจะทำให้ผู้ฟังรู้สึกอึดอัดและเสียอารมณ์ได้ สาม การใช้ท่าทางและน้ำเสียงประกอบการพูด มีบุคลิกดี ท่าทางขณะพูด แสดงให้เห็นถึงความมั่นใจ สุขุม เต็มไปด้วยอัธยาศัยไมตรี ให้ความสนใจต่อผู้ฟัง น้ำเสียงนิ่ม น้ำเสียงนุ่มนวล ดังชัดเจน รู้จักทอดจังหวะ ใช้เสียงแน่นหนักเบา ตามเรื่องที่พูดเพื่อให้ผู้ฟังเกิดอารมณ์คล้อยตาม สี่ การแสดงความจริงใจต่อผู้ฟัง แสดงต้องแสดงให้เห็นว่าสิ่งที่พูดนั้นน่าเชื่อถือเป็นประโยชน์ สร้างสรรค์ต่อส่วนรวม และนำไปสู่ความสำเร็จได้ ในชั้นนี้ ในชั้นนี้นักเรียนควรฝึกพูดโน้มน้าวในสถานการณ์ต่อไปนี้ การเลือกตั้งกรรมการนักเรียน ผู้สมัครเป็นกรรมการนักเรียน ต้องลำดับสาสาระสำคัญเกี่ยวกับเรื่องที่จะพูดในการหาเสียงให้ผู้ฟังเข้าใจจุดประสงค์ ความต้องความตั้งใจ วิธีการทำงาน สิ่งที่จะทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมให้ผู้ฟังเข้าใจง่าย เกิดความเสื่อเสริมความเลื่อมใสศรัทธา ซึ่งบุคลิกภาพ และความสาความสามารถในการพูดของผู้พูด เป็นส่วนประกอบสำคัญและต้องพูดให้กระชับ เลือกถ้อยคำที่ช่วยดึงดูดใจผู้ฟังมากที่สุด
เกิน